กลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะครับการจัดงานวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนนะครับซึ่งกำลังจะจัดขึ้นเป็นปีที่ 7 ในช่วงต้นปีหน้าครับแน่นอนนะครับก็จะคงมาตรฐานระดับโลกเอาไว้แล้วคราวนี้ก็จะแข่งขันในช่วงเวลากลางคืนนะครับหรือว่าเป็นไนท์รันด้วยนั่นเองนะครับ นายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาพร้อมด้วยนายทัชกร
ทุกท่านได้ชิมเป็นตัวอย่างกันด้วย 13 ที่กำลังจะเป็นครั้งที่ 7 เราได้ร่วมสร้าง
หัตถาทยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายเนวินชิดชอบประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์นายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมผู้สนับสนุนภาคเอกชนเนี่ยก็ได้ร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน 2023 นะครับซึ่งจะเป็นการจัดการแข่งขันขึ้นเป็นปีที่ 7 ในการแข่งขันไนท์รันหรือว่าวิ่งกลางคืนครับที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกโดยจะแข่งขันกันในวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2566 ครับสำหรับบุรีรัมย์มาราธอนในปีที่จะถึงนี้นี่ก็เป็นงานวิ่งบนมาตรฐานโลกระดับเหรียญทองหรือว่าที่เรียกกันว่า Gold Label นะครับโดยตั้งเป้าจะเป็นรายการแรกของประเทศไทยที่ได้ Gold Label เพื่อให้บุรีรัมย์มาราธอนได้ถูกบรรจุอยู่ในปฏิทินงานวิ่งระดับ World Majors ทัดเทียมกับรายการอื่นๆของโลก เชื่อว่าในปี 2023 ก็จะมีนักวิ่ง Elite แล้วก็นักวิ่งจากทั่วโลก แล้วก็ผู้ติดตามกว่าหลายหมื่นคนเข้าร่วมงานนะครับซึ่งก็จะนำมาซึ่งเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจให้กับประเทศได้อย่างมหาศาลเป็นการนำกีฬามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีอีกทางหนึ่งด้วยครับ